อยากทราบประวัติแม่ทัพตอแดง <coughs> แม่ทัพตอแดงเนี่ย เป็นไก่ที่ คือ ตัวแม่มันเลยอะนะ เป็นไก่ที่ไม่ชัดเจน ว่ามาจากไหน นะครับ เพราะมันไม่มีกิฟ นะครับเป็นไก่ที่ไม่แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ผมเอาไก่สาวเนี่ย ไก่ตัวเมียทุกตัวเนี่ยผมจับติดกิฟทั้งหมด นะครับผมจับติดกิฟทั้งหมดคือตอนนั้นนะผมยังมีแม่ไก่ไม่เยอะ ผมก็จับติดกิฟทั้งหมดแล้วก็ผมก็ผสม ก็มันมีไก่หนุ่ม ตอนนั้นมันมีไก่ที่ออกตีล้านนะครับก็มี9 ล้าน มีเทา300,000มีอะไรหลายๆตัวนะตอนนั้นอ่ะ มันมีไอ้ซามูไรแต่ซามูไรไม่ได้ตีล้านซามูไรเป็นไก่เต้ มีไซโยกมีอะไรเนี่ยชุดแรกๆเลยที่ผมทำอ่ะ <coughs> แม่ทัพตอแดงเนี่ยมันเป็นไก่สาว <coughs> แล้วก็ทับคอกแรกเลยทับกระเทา300,000นะ แล้วก็ พอทับเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยอ่ะเอาไก่คือ ก็ไม่ได้สนใจอ่ะก็รอเตะลูกอ่ะคือผมทำอะไรก็คือผมก็จะรอผลงานก่อนผมก็รอเตะลูก จนเตะออกมาเป็นไอ้ทับตอแดงไอ้เต้ว่าเก่งไอ้เต้ก็เอาไปเลี้ยง ไอ้เต้ว่าเก่งก็เลยไปหาแม่มันมานะ ตอนไปหาแม่เนี่ย คือทับตอแดงติดตีล้าน ติดตีล้านที่บิ๊กบูมหัวหินถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เจอแม่มันก็หาแม่มันเจอ หาแม่มันเจอก็ ผมก็เลยตั้งชื่อว่าแม่ทัพตอแดง นะครับแม่ทัพตอแดง แม่ทัพตอแดงขายเท้า300,000 700,000ขายให้เสียแชมป์ซิตี้คาร์ ผมก็เลยเอา เท้า300,000เนี่ยมาผสมกับแม่ทัพตอแดงอีกคอกหนึ่ง แต่คอกผสมของผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ที่บ้านตึกอะนะบ้านตึกปลายน้ำเนี่ย มันไม่ได้เป็นลวด นึกออกไหม มันเป็นตะข่าย <coughs> มันเป็นพลาสติก ทีเนี้ยหนูเนี่ยมันไปกัดพลาสติกแล้วฟาร์มของผมเนี่ยฟาร์มแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนกรงนก เข้าใจไหมคือเป็นคอกไก่เป็นคอกไก่3ด้านเป็นกำแพงติดกำแพงด้านหนึ่งแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นสนามหญ้า แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นกรงนกใหญ่เลยผมก็เอานกแก้วนกอะไรมาเลี้ยงอ่ะ ทีเนี้ยผมก็ไปประมูลไก่มาตัวหนึ่งเป็นไก่ม้าล่อ เป็นไก่มาล่อ ก็ไปปล่อยเป็นไก่หนุ่มไปปล่อยในโรงเรือนนั้นอะทีเนี้ยหนูมันไปกัด พลาสติกออกมาอีแม่เนี้ยก็หลุดออกมาโดนไก่หนุ่มเนี่ยปี้แต่ผมเนี่ยเข้าใจว่า ผสมเทา300,000ไว้ <coughs> ก็คือเด็กดูพอมันหลุดออกมามันก็จับเข้าไปนั่นแหละแต่มันโดนไก่หนุ่มปี้ไปแล้วไง ก็พอออกมาก็ขายเทา300,000ให้ไปผมก็ว่าผมได้น้อง ชุดน้อง ไอ้ทับตอแดงไว้พ่อแม่เดียวกันใช่ไหม ได้ไข่ได้ลูก6 ตัวมั้งเป็นตัวผู้3 ตัวตัวเมีย3 ตัว พอมันเริ่มโตเป็นหนุ่ม มันเริ่มสักเป็นรุ่นกระทงอะ 3-4 เดือนเนี่ย ไอ้เต้เขาก็มาดู ไอ้เต้เขาว่าพี่มันไม่ใช่ลูกไอ้ทับตอแดงแน่นอนเนี่ยมีเขาด้วย มีขางเขาด้วย ผมก็ว่าอ้าวแล้วมึงผสมกันยังไงวะ ไอ้เต้ว่าน่าจะเป็นไก่หนุ่มที่ประมูลมา น่าจะเป็นไก่หนุ่มที่ประมูลมาทับพี่